Good morning. Guten Morgen. 你好你好 こんにちは こんばんは สบายดีครับพี่น้องสบายดี สาวๆกินกาแฟก่อนเนาะ หอมครับพี่น้อง กาแฟ indeem คอฟฟี่พัด มีเห็ดลิ้นจือ มีขมิ้นชัน สาหร่ายคลอเรลล่าคอลลาเจนเปปไทด์ครับหญ้าหวานครับ กลมกล่อมครับกลมกล่อม เนี่ย สารสกัดหลายๆตัวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแมกนีเซียมไม่ว่าเป็นคอลลาเจนเปปไทด์สาหร่ายคลอเรลล่าทุกอย่างหลายๆอย่างนี้ มันช่วยบำรุงข้อเข่า คนที่ปวดขา นะคนที่ปวดขาปวดเข่า นะครับ ตาฝ้าตาฟางก็บำรุงได้นะพี่น้องครับ กาแฟ indeem คอฟฟี่พัดเนาะ วันนี้ จะมาให้อะไรผู้หมวด วันนี้ 3E ครับพี่น้องครับ มี E อะไรบ้างนะครับ เรามาเสริม 3E แล้วมันจะสร้างความร่ำรวยได้ยังไงอ้าวนั่นน่ะสิ สวัสดีครับน้องแอดครับ เป็นไงสาวทับวังฝนตกไหม <laughs> พ่อรวยสอนลงทุน นะครับ ถ้าเรามี 3E ถ้าเรามี 3E เราจะร่ำรวยได้ยังไง นั่นน่ะสิครับ บางคนสงสัยครับ อ่ะก่อนจะไปเอา 3E พี่น้องครับ พี่น้องที่เข้ามาใน ระบบ indeem ตัวนี้เขาเรียกว่า S9 เนาะ บำรุง มันมีสารสกัดเยอะแยะเลย โอ้โหกี่ตัวเนี่ย เยอะไปหมดเลย นะ รายละเอียด ถ้าพี่น้องอยากจะได้ ค่อยไปถามคนที่ส่งให้ นะครับว่าแต่ละตัวเนี่ย ประโยชน์มันคืออะไร เขาใช้ cell matrix นะครับวิวัฒนาการในการผลิตใช้ cell matrix นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆ ช่วย เสริมสร้างสุขภาพทั้งนั้นเลยนี่คืออาหารเสริมของอะไรครับ ของบริษัท indeem เขา มี S9 มี V9 นะครับ มี Gear X ครับ Gear X พัด สำหรับพี่น้องคน นะครับที่ร่างกายไม่สมบูรณ์อ่อนแอ ก็กินพวกนี้เข้าไปเสริม ทำให้ร่างกายดี เนี่ยผมกินตัวนี้ครับเวลาไปหาหมอไปตรวจ เลือดมาก็บอกว่าไขมันลดครับ น้ำตาลลดครับ นะ สรรพคุณเยอะผมไม่ใช่หมอ <laughs> มาประชาสัมพันธ์เฉยๆ พี่น้องอยากก็ได้ก็ไปซื้อเอา ซื้อมากินเอาครับ สุขภาพดี ไม่มีขาย อยากได้พี่น้องก็ไปซื้อเอา ซื้อมาทำเอา สวัสดีกันเป็นทางการครับผมหมวดอูครับชื่อจริงชื่ออุทัยแก้วสมบัติครับ วันนี้ผมมาเสริมมาเติมให้พี่น้องนะครับ ว่า เอ๊ะแล้วความร่ำรวยมันจะมาได้ถ้ารู้แค่ 3E มีได้ E แรกก็คือ Education พี่น้องต้องมีการศึกษา การศึกษาอย่างนี้แหละครับ พี่น้องเวลาเราโตขึ้นมา ทำไมคุณพ่อคุณแม่ให้เราเรียนอนุบาล ใช่ไหม เรียนอนุบาลเรียนประถมเรียนมัธยมแล้วก็เรียนมหาลัย การเรียนเพื่ออะไรเพื่อให้เรามีวิชา การมีวิชาติดตัวเนี่ย วิชาเหมือนสินค้า อันมีค่าจากเมืองไกล ต้องยากลำบากไป จึงจะได้สินค้ามา จงตั้งเอากายเจ้าเป็นสำเภาอันโสภาจำได้ไหม สำหรับพี่น้องที่ เคยอ่าน ตั้งแต่สมัยนู้นเนาะ คนเกิด 2504 2505 ได้อ่านแน่นอน แต่ปัจจุบันมีไหมครับ มีถ้าพี่น้องไปค้นหาในอากู Google พี่น้องก็จะเจอ มันคืออะไร E ตัวแรกก็คือการศึกษา การศึกษาไม่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องต้องศึกษาเมื่อศึกษาเสร็จเอาพี่น้องอยากรู้เรื่องการเงินเนี่ย พี่น้องก็ศึกษาใช่ไหมครับ เรื่องการเงินโรเบิร์ตคิโยซากิ เขาบอกเงินแบ่งเป็นสี่ด้าน ด้าน E ลูกจ้างประจำด้าน S เจ้าของกิจการเล็กๆอันนี้ก็คือใช้แรง ออกแรงถึงจะได้สตังค์มา ด้านซ้ายเขาเรียกว่าออกแรง ถึงจะได้สตังค์มาออกการบริการต่างๆถึงจะได้สตังค์มา นั่นก็คือ เรามี E การศึกษาศึกษาด้านการเงิน เอาต่อไปล่ะครับ ด้านขวาด้าน Business Owner หรือ Investor ด้านนี้พี่น้องใช้ระบบ พี่น้องต้องเรียนรู้นะครับว่าพี่น้องจะหาสตังค์แบบไหนจะเอารายได้แบบไหน ถ้าแบบเดิมๆก็พี่น้องออกแรง ออกแรงไปรับจ้าง ออกแรงไปใช้บริการหมายความว่าไปบริการ บริการคืออะไรเอา บางคนไม่ค่อยจะบริการเอา สมัยก่อนสามล้อถีบก็บริการถีบสามล้อปั่นจากไทยจากขอนแก่นไปพูดรอบเมืองขอนแก่นสามล้อถีบปัจจุบันนี้ครับ มอเตอร์ไซค์รับจ้างแท็กซี่ นั่นก็คือออกแรง ออกแรงขับมอเตอร์ไซค์ นะครับออกแรงขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งเขานั่นก็คือการใช้ แรงในการออกขับโอ้ยพี่น้องครับ ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างนี่ เหนื่อยครับเหนื่อยก้น พอขับไปถ้าไปเจอรถติดนี่โอ้โห เนาะ มอเตอร์ไซค์อ่ะ ถ้าเป็นเกียร์ ประเภทเกียร์ออโต้ก็ยังชั่วถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาที่โอ้โหชึกจักชึกจักชึกจัก เจอรถติดเข้าไปเป็นไง กว่าจะได้แต่ละบาท5 บาท10 บาทอย่างเงี้ยเป็นไง เหงื่อแตกพักๆเลยใช่ไหม ยิ่งถ้าร้อน สำหรับพี่น้องที่มอถ้าเป็นแท็กซี่ครับ กว่าจะไปส่ง นะกว่าจะได้ถ้าไปเจอฝนตกฝนลง ฝนตกฝนลงถ้ามีผู้โดยสารในรถ ก็ยังดี อุ่นใจแต่ถ้าไม่มีผู้โดยสารล่ะครับ รถจอดติดแล้วฝนก็ตกเป็นไง แก๊สน้ำมันก็ต้องออกเป็นไง นั่นก็คือการ ใช้แรงหรือ เจ้าของกิจการเล็กๆถ้าคุณไม่เปิดร้าน คุณได้สตังค์ไหมไม่มีทางได้ครับ เอาแล้วอีกด้านหนึ่งไงครับ อีกด้านหนึ่งก็คือด้าน business owner คือเจ้าของกิจการใหญ่ๆ เจ้าของกิจการใหญ่ๆเขาต้องมีทุนไหมครับมี เจ้าของโรงแรมเจ้าของสายการบิน เจ้าของปั๊มน้ำมัน นะครับปั๊มน้ำมันหลายๆสาขาอย่างปตท.เนี่ยผมยกตัวอย่างเนาะปตท.เนี่ยก็เครือข่ายใหญ่ นะครับหรือ ระบบ infrastructure ที่รัฐบาลเขาบริการชาวบ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นทางด่วน มอเตอร์เวย์อะไรต่างๆเนี่ย นี่ระบบ infrastructure เขาเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไรเพื่อบริการ นะระบบใหญ่ทำเพื่อบริการแล้วอะไรได้สตังค์มา นั่นก็คือด้านไหนครับด้าน ใช้ระบบนะครับเขาใช้ระบบ อีกด้านหนึ่งก็คือ business แก้ไข B ก็คือ business ก็คือนี่ครับ ที่ผมยกตัวอย่างให้พี่น้องดูเนี่ย อันนี้ก็คืออะไรครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวสินค้า แต่เขาใช้ ยังไง ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปแต่เปลี่ยนวิธีการ เปลี่ยนวิธีการหรือใส่วิธีการเข้าไปก็เรียกว่า ให้พี่น้องเข้ามาเป็น หุ้นส่วน เข้ามาเป็นสหกรณ์ เข้ามาเป็นหุ้นส่วนเข้ามาเป็นสหกรณ์เขาเรียกว่าด้าน business นะสหกรณ์ ด้าน business แล้วทำไงต่อ นะ ทำไงต่อพี่น้องก็แค่มา ซื้อกินซื้อใช้แล้วได้ธุรกิจไปเอ้ยมันได้ยังไงมีครับ ปัจจุบันมีแล้วครับ2 ปีที่ผ่านมาก็คืออะไรครับบริษัท indeem เนาะ บริษัท indeem เดี๋ยวรายละเอียด ค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่วันนี้ผมมาให้ 3E E แรกก็คือการศึกษา การศึกษา E ที่ผมพูดนี่คือด้านการเงิน ด้านเงินแบ่งเป็น4ด้านเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วด้านแรกก็คือด้าน E Employer แล้วก็ด้าน S ก็คือที่อยู่ด้านซ้าย ใช้แรงแรกเนี่ยที่ผมยกตัวเนี้ย ระบบนะครับ ระบบก็คือหมายความทางบริษัท สักครู่นะครับ บริษัทนะครับบริษัทอะไรนี่ครับ indeem โปรเจกต์ เป็นยังไง คร่าวๆนะให้พี่น้องรู้แค่นี้ก่อนส่วนที่เหลือเราไปตามเอาถามใครครับถามคนที่เขาส่งวิดีโอส่งไลฟ์พี่น้องดูว่าพี่น้องไปถามเอาเอง ผมมาเสริมตอนไหน Business นะครับ Business ก็คือหมายความว่าคุณทำธุรกิจ มันมี ด้าน business เนี่ยมีหลายอย่าง นะครับเจ้าของกิจการใหญ่คุณต้องมีเงินเท่าไหร่เป็นล้านเป็นพันล้าน นะครับสร้างโรงแรมสร้างคอนโดสร้างอพาร์ตเมนต์พี่ต้องใช้ระบบใช่ไหมครับ ใช้คนไหมครับใช้คนใช้การบริหารจัดการใช้เวลา นะครับพี่น้องจะสร้างโรงแรมใหญ่ๆเนี่ย จะสร้างกิจการใหญ่ๆสร้างสวนน้ำกิจการใหญ่ๆพี่น้องใช้เวลาไหมใช้ ใช้ตังค์ไหมครับใช้ใช้คนไหมครับใช้บุคลากร แต่ปัจจุบันนี้ มันจะดีไหมครับพี่น้องถ้าพี่น้องสามารถสร้าง ให้ตัวบุคคลเนี่ยให้พวกเราเนี่ยกลายเป็นสินทรัพย์ สินทรัพย์ก็คือตัวมนุษย์กลายเป็น asset asset ก็คือหมายความว่ามนุษย์แต่ละคนสามารถผลิตเงินได้ เฮ้ยผู้หมวด เจ้าจะผลิตเงินไหนเงินไหนมันเป็นไปบ่ได้ บางคนเข้าใจอย่างนั้น ได้ครับ เมื่อกี้ผมคุย เจ้าของร้านส้มตำเจ้าของร้านกาแฟเขาผลิตเงินได้ยังไงครับ เขาใช้การบริการใช่ไหม เขาออกแรงใช่ไหม แล้ว ปัจจุบันเนี้ย พวกเราเนี่ยใช้ระบบได้ไหม นี่ครับ ผมยกตัวอย่าง indeem Project เขามีระบบ นะระบบส่งต่อยังไง นะครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่ง อันนี้ผมคุยคร่าวๆพูดง่ายก็คือเป็นการ เหมือนฉายหนังตัวอย่างอะ <laughs> รายละเอียดพี่น้องไปศึกษาเอา ผู้หมวดฉายหนังตัวอย่างมันบ่หูดอก บ่เข้าใจ ผู้หมวดเว้าภาษาอังกฤษ indeem Project เขาบ่เข้าใจดอก อันเว้าภาษาไทยได้บ่เว้าภาษาบ้านเฮาได้บ่ได้อยู่ครับ มันคือบริษัทหนึ่งครับ เพิ่งเปิดมาได้2 ปีครับ นี่เขาเดือนที่แรก สิงกรกฎาสิงหา1 เดือนเอ้ย2 ปี2 ปีกับ2 เดือน ครับมีอย่างแน่รายละเอียดเดี๋ยวพี่น้องไปศึกษาเอาเด้ออันนี้ผมคุยเกี่ยวกับเรื่องว่า ด้าน business เขาใช้ระบบ เป็นยังไงครับ พี่น้องออกมาประชาสัมพันธ์ นำเสนออย่าคาดหวังทุกอย่างคือสถิติประชาสัมพันธ์นี่อย่างแน่นี่ เกียร์เอกินแล้วมันได้ผลดียังไง ตัว เอ็นไนกินแล้วมันได้ผลดียังไง กาแฟ indeem Coffee Plus เมื่อกี้ กินแล้วมันได้ผลดียังไงนั่นก็คือหมายความว่าพี่น้องต้องมีความรู้ก็มีการศึกษา ก็มาประชาสัมพันธ์ก็บอกต่อไป เมื่อพี่น้องประชาสัมพันธ์นำเสนออย่าคาดหวังทุกอย่างสถิติทำตามระบบที่เขาวางไว้ วันศุกร์ครับ สตังก็เข้าครับ เข้าใส่เข้ากระเป๋าพี่น้องอะครับ พี่น้องจำได้ไหมสำหรับคนเก่าแก่นะสำหรับคนใหม่ไม่เข้าใจ งั้นมันจะเข้าอะไรจังในผู้หมวด คนเก่าแก่ ที่เคยติดตามจำได้ไหมว่าพี่น้องเมื่อพี่น้องจะเข้ามาร่วมกิจการ เขาให้พี่น้องมีอะไรบ้าง บัตรประชาชน บัญชีธนาคาร ใบสมัครหรือพาสปอร์ต พี่น้องเขียนแล้วก็กรอกให้ใครครับให้ผอ.สุริยันให้คุณเกศร indeem เนี่ย ให้เขาไป ก่อนจะให้ก็ต้องถามก่อนและที่สำคัญเซ็นสำคัญนะ บัตรประชาชนจะให้ใครง่ายๆไม่ได้นะครับ เวลาพี่ให้ใครพี่ถ่ายพี่ก็ต้องเซ็นเขียนขีดทับด้วย ใช้ในธุรกิจ indeem เท่านั้นหรือใช้อะไรต่างๆกิจการต่างๆเราต้องระบุไว้ ที่สำคัญวันเวลาเขียนไว้ด้วย นะครับไว้ใช้ได้อะไร นั่นมันก็คืออะไรก็คือประสบการณ์การศึกษา นะอ่ะ ต่อไป ผมตอนนี้ผมคุยเรื่องอีแรกก่อนอีการศึกษาเมื่อพี่น้องรู้จักระบบ แล้วมันสามารถทำงานได้ยังไง ทำไมคุณยศถึงได้28ล้าน30ล้าน29ล้าน30ล้านก็ทำยังไงใน indeem โปรเจกต์นี้ พี่น้องอยากจะรู้ไปถามผอ.สุริยันไปถามคุณเจสอน ถามหลายคนที่ส่งนี้ให้ เนาะผมตรงนั้นผมไม่คุยไป ส่วนพี่น้องอยากรู้ไปถามเอา แย้มนิดเดียว ไม่ได้แย้มหมดอ่ะต่อไป การศึกษา E Education การศึกษาทางด้านการเงินก็คือพี่น้องต้องรู้ทางด้านการเงิน E ตัวแรก นะครับ Employer ก็คือต้องใช้แรงออกแรงแรกก่อนถึงจะได้สตังค์มาตัวที่2 S เจ้าของกิจการเล็กๆนะครับเจ้าของร้านข้าวเหนียวส้มตำเจ้าของ อะไรต่างๆที่การเล็กออกแรงเปิดร้านถึงจะได้สตังค์มา นั่นใช้แรง ในการแลกสตังค์มาแล้วด้านขวาก็คือด้าน Business Owner ที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ เนี่ยที่เป็น Business พี่น้องที่เข้ามาได้ธุรกิจด้วย ได้เป็นเจ้าของกิจการ เมื่อได้เป็นกิจการเจ้าของกิจการพี่น้องก็ต้องมีเป้าหมายมีอะไรต่างๆ8ข้อนะ พี่น้องไปศึกษาเอานะครับหลังจากนั้นข้อไหนครับ อีกข้อหนึ่งก็คือ Investor Investor พี่น้องต้องมีเงินมีทองมีทุนสมัยก่อนคนมีทุนมีได้รับมรดก แล้วได้ไงครับ เขาไปซื้อหุ้น เขาไปถือของหุ้นเขาไปทำกิจการใหญ่ๆแล้วรับผลประโยชน์จากไหน เวลาเขาปันผล สมัยนี้ฝากกินดอกได้บ่ครับ ดอกเบี้ยนิดเดียว แล้วทำไมเจ้าของกิจการ investor ที่เขาได้จาก เวลาเขาปันผลได้เยอะเพราะเขามีทุนเยอะ เอ้า เราสิหาทุนได้จังไหนผู้หมวด ผมก็มาเสริมมาเติมให้ รู้หารู้เจ็บรู้ใช้รู้ขยายดอกผลอันนี้ผมคุยเรื่องการศึกษาก่อน E ตัวแรกเอา E ตัวที่สอง E ที่สองก็คือประสบการณ์ แล้วเงินสี่ด้านมาจากไหนนั่นก็คือไง พี่น้องต้องไปอ่าน ไปซื้อหนังสือมา พ่อรวยสอนลูก พ่อรวยสอนลงทุนต่างๆก็จะบอกเกี่ยวกับเรื่องเงินมันมีอยู่สี่ด้าน นะ มันก็เมื่อเราอ่านเสร็จเราก็มาใส่ตัวเราจะรู้ว่า ประสบการณ์คืออะไร สมัยก่อนผมไม่รู้ครับ หูได้ยังไงครับ ไปซื้อหนังสือมา พอไปซื้อหนังสือมาก็เลยมาเปรียบเทียบกับตัวเองอ๋อตอนนี้ตัวเองอยู่ด้าน E E ก็คือขายมาเป็นลูกจ้าง ทหารตำรวจพยาบาลหมอต่างๆเยอะแยะในบ้านเราครูบาอาจารย์ก็อยู่ด้าน E ด้าน E แล้วประสบการณ์ก็คือการสอน พอสิ้นเดือนเสร็จเขาก็จ่ายสตังค์ให้ แล้วเงินทองเนี่ยมาจากไหนถ้าคุณไม่มาจ้างสอนมาไม่มารับจ้างพอถึง15วันถ้าคุณไม่มาเขาก็ไล่คุณออก เป็นไงเหนื่อยไม่เหนื่อย ทำงานกี่ชั่วโมง8ชั่วโมง16ชั่วโมงแล้วแต่พอถึงเวลาใครครับ เจ้าของบริษัทเจ้าของแล้วก็จ่ายสตางค์ให้ นั่นก็คือหมายความว่าเรารับจาก คน เขาเป็นคนกำหนดให้ แต่ท่าน business ล่ะครับ business พี่น้องกำหนดเอง ว่าอยากได้วันละ 5,200 หรือวันละ 40,000 พี่น้องกำหนดเองเนาะมันคืออะไรแล้วมันคืออะไรประสบการณ์ ตั้งแต่เห็นได้ผู้หมวดบอกแบบเอ้า พี่น้องอายุกี่ปีแล้ว สำหรับคนที่อายุมากเนาะก็จะเข้าใจว่าประสบการณ์คือการทำงานคืออะไรนั่นคือประสบการณ์ในการทำงาน แล้วบางคนเพิ่งเข้ามาใหม่ล่ะ เด็กหน่อยเด็กเล็กเด็กหน่อยเพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่งเข้ามาเบิ้งอ่ะ ประสบการณ์คือหยัง ประสบการณ์ก็คือไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง ประสบการณ์การเดินทางประสบการณ์การศึกษาประสบการณ์อาหารการกินโอ้หลายๆอย่างรวมมาที่คุณผ่านมาน่ะ เขาเรียกประสบการณ์ว่าเป็นอดีตแบบผู้หมวด อดีตความทรงจำ แต่ประสบการณ์หมายถึงว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่คุณเผชิญ แล้วคุณสามารถ ฟันฝ่ามันมาได้ มันแมนอยู่ผู้หมวดแมนครับ บางคนอยากจะปั่นจักรยานปั่นจักรยานไม่เป็นความอยาก แล้วประสบการณ์เกิดจากไหน เกิดจากการที่คุณลองหัด ความอยากว่าอยากจะทำลองปั่นที่ปั่นยังไงปั่นจักรยาน ลองอ่านหนังสือที่อ่านยังไง บางคนอ่านหนังสือไม่เป็น เพราะอะไร เพราะไม่ได้เข้าไปเรียนไง ไม่ได้เข้าไปเรียนไม่เข้าไปเรียนการจะเรียนหนังสือได้นี่มันต้องใช้อะไรครับ หัวใจนักปราชญ์ สุก็ต้องฟัง สุ ฟังจิตใจจินตนาการไปด้วยมันคืออะไรกอไก่เขียนยังไงขอไข่เขียนยังไงนะครับ แล้วที่สำคัญปุจฉา เกิดความสงสัยก็ต้องถาม เมื่อถามเมื่อเข้าใจเสร็จแล้วก็ลงมือปฏิบัติ พอลงมือปฏิบัติมันก็จะเกิดอะไร เกิดความจำ ถ้าพี่น้องฟังเฉยๆพี่น้องก็ลืม เหมือนกันครับ แล้วที่ผมพูด เงินสีด้าน มันคืออะไรแล้วประสบการณ์คืออะไรนั่นแหละ มันอยู่ใน E ที่2 E ที่3นะครับ 3E เรารู้เรื่อง 3E เราสามารถทำให้เรามีสตางค์เหลือ เราสามารถร่ำรวยได้ไง E ที่3ก็คือ Exclusive Class ภาษาอังกฤษเนาะ ภาษาไทยก็เอ่นว่าเงินเหลือ เหตุจังไหนถึงเงินเหลือ อ่ะ ทำยังไงจะเงินเหลือผมมีอยู่ บอกมีให้ดู2ตัวอย่าง ตัวอย่างหนึ่งก็คือคุย พี่น้องเคยฟังแล้วแหละอีกอย่างที่สองมันสมควรกับเวลาเอาอย่างที่สองก็แล้วกันของลีกาซิงเนาะ เศรษฐีลีกาซิงที่เป็นเจ้าของกิจการต่างๆในฮ่องกง เขาแบ่งเขาได้สตังค์มาเมื่อได้สตังค์มาเขาแบ่งเป็น5ส่วน นะ พี่น้องลองนึกดู5ส่วนของลีกาซิงเขาแบ่งยังไง ส่วนแรกลีกาซิงแบ่งได้สตังค์มาเขาแบ่งเป็น5ส่วนนะเอากลมๆ สมมติว่าพี่น้องมีสตังค์อยู่10,000หาได้10,000ลีกาซิงเนี่ยส่วนแรกคือ 30% 30% ลีกาซิงเอาไว้พัฒนาตัวเอง เอาไว้ดูแลครอบครัว 30% ก็คือ 3,000 ส่วนที่2ลีกาซิงได้มา 20% ก็คือ 2,000 บาท ลีกาซิงอะไรเอาไว้สร้าง connection เอาไว้เลี้ยงข้าวคุณสุริยาสุธานีเอาไว้เลี้ยงข้าวเจ๊ใหญ่เอาไว้เลี้ยงข้าวคุณพรพนาน้องแอดเอาไว้เลี้ยงข้าวท่านสุริยันผอ.สุริยันหรือคุณเจสอนยินดีม เลี้ยงข้าวเลี้ยงกาแฟเรียกสร้าง connection สารสายสัมพันธ์ 2,000 อีก 15% นะ 15% ลีกาซิงว่าอะไรบอกว่าไปซื้อหาหนังสือดีๆมาอ่าน หนังสือดีๆสร้างเนื้อสร้างตัวมาอ่าน การสร้างตัวการพัฒนาตัวเองการตัดต่อวิดีโอการนู่นการนี่แล้วแต่ นะครับคือ 15% ก็คือ 1,500 ลีกาซิงแบ่งไป นะครับเอาไปพัฒนาตัวเอง อีก 10% ลีกาซิงทำไงก็คือ 1,000 บาทลีกาซิงเอาไว้ท่องเที่ยวต่างประเทศ ทำไมท่องเที่ยวต่างประเทศเมื่อเราทำงานแล้วบางครั้งเราก็อยากจะเปิดหูเปิดตาเปิดแนวความรู้เปิดแนวความคิด ไปดูวิธีการของ ต่างชาติก็ทำนี่ไปดูนู่นดูนี่ที่ไปดูที่เขาปลูกสวนทุเรียนยังไงเขาดูแลกิจการยังไง เอามาใส่ตัวเอง 10% แล้วส่วนสุดท้ายแหละครับ 25% ลีกาซิงบอกว่างี้ครับ เอาไปซื้อกิจการหรือหุ้น ที่เจริญเติบโตที่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัว 25% เหมือนกัน 25% ผมก็มาซื้อเกียร์เอ็กพัท ซื้อครีมมาทาหน้า ซื้อมูสมาล้างหน้า ซื้อกาแฟมากิน ซื้อแล้วมาได้ธุรกิจ นี่ก็คือการบริหารจัดการแบบลีกาซิงเศรษฐีลีกาซิงเพราะฉะนั้น 3E ที่ผมให้พี่น้อง และพี่น้องสามารถจะร่ำรวยได้พี่น้องก็ต้องมี 3E ที่สำคัญครับ ต้องลงมือทำนะครับ ถ้าพี่น้องไม่ลงมือทำรู้เฉยๆประดับไว้เฉยๆมันก็จะหายไป แต่ถ้าพี่น้องลงมือทำ ลงมือปฏิบัติ เมื่อลงมือทำลงมือปฏิบัติมันก็จะเกิดผลลัพธ์ นะมันก็จะเกิดผลลัพธ์ ระยะทางพลี เริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอ เพราะฉะนั้นเป้าหมายที่พี่น้องหวังไว้ ถ้าพี่น้องอยากได้พี่น้องก็ต้องลงมือทำนะ ขอบคุณครับหลายๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณหลายๆคนที่เข้ามา แลกเปลี่ยนความคิดเห็นขอบคุณแล้วหลายๆคนที่มาแล้วกดไลค์กดแชร์ นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่ออะไรเพื่อจะได้เกิด แรงดึงดูดสำหรับบุคคลที่คุยไม่เป็น หมายความว่าไงคุยไม่เก่งบางคนที่ไม่ได้เตรียมเนื้อหามา เอาผมเนี่ยคุยแทน เอาผมนี่เป็นเครื่องมือคุยแทนคุยเรื่องอะไรเรื่อง 3E พอเรื่อง 3E เสร็จแล้วก็ต่อด้วย indeem โปรเจกต์ เนาะ มาประชาสัมพันธ์ นำเสนออย่าคาดหวังทุกอย่างคือสถิติ เราทำทีละนิด แต่เราทำไปหลายคน ทำนี้ทีละนิดแต่ทำไปหลายคนคืออะไรครับ มันทำให้เรามีเวลา มีเวลายังไงอ้าว ผมพูดแค่นี้ผอ.สุริยันก็ไปต่ออีก คุณเกศรก็ต่ออีกหลายๆคนก็ต่ออีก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 ทำให้เรามีเวลา บางคนบอกผมไม่มีเวลา ผมเรียนไม่เก่ง ผมอ่านไม่ได้ ผมคุยไม่เป็น เอาผมเนี่ย ผู้หมวดคนเนี้ยเป็นตัวแทน พี่น้องวิธีการก็คือเวลาพี่น้องจะกดไปพี่น้องกดก๊อปใช่ไหมกดก๊อปเสร็จพี่น้องก็ใส่ช่องทางการติดต่อ นะช่องทางการติดต่อของพี่น้องใส่ท้ายไปด้วย มันก็จะได้ เป็นการ ยืนยันว่านี่นะ ถ้าพี่น้องทำตามนี้นะถ้าทำลงมือทำแล้วพี่น้องก็จะเกิดผลลัพธ์ คอยไม่เห็นดอก ก็แล้วแต่สำหรับคนที่ พอแล้ว ส่วนคนที่ยังไม่พอ บ่พอจังไหนไหม สตังค์อะ ทุกคนอยากได้ทั้งนั้นแหละครับ แต่ทำยังไงล่ะครับมีวิธีการที่บางครั้งเรา โอ้ทั้งไงยุ่งครับโอ้ยยุ่งสารพัดยุ่งเลย เหมือนครูรัญญาแกยุ่งมากเลยไหนว่าจะสื่อการสอนไหนจะนู่นอย่างนี้เรื่องปัญหาครอบครัวสารพัดเยอะแยะ วิธีการเนี่ยก๊อปเอา ก๊อปเสร็จปั๊บเราก็ ในช่องทางติดต่อรายละเอียดเราก็ไปคุยกันหลังไมค์ เพราะอะไรเมื่อเราสร้างสายสัมพันธ์เข้ามาแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือเชื่อ เชื่อถือเชื่อใจเชื่อมั่น เชื่อถือเชื่อใจเชื่อมั่นแล้วสุดท้ายมันก็จะเกิดกรรมช่วยครับ ถ้าเราไม่เชื่อถือเชื่อใจเชื่อมั่นเราจะช่วยกันไม่ครับจักวันผู้ใดมาเว้า บ่เชื่อดอก มันมาหลอกกูบ่นั่นเป็นไงครับแต่ถ้าพวกเรามีสายสัมพันธ์ร่วมกันอ๋อแมนครับเพิ่นเฮ็ดเป็นไดอีหลี เพิ่นเฮ็ดได้อีหลีเพิ่นเฮ็ดก็บ่หยุดเพราะว่าเพิ่นมีเป้าหมาย พอสักพักหนึ่ง ระยะเวลา เนาะระยะเวลามันก็จะบ่งบอกระยะทางพิสูจน์ม้าเวลาพิสูจน์คน คนไหนเอาจริงคนไหนไม่เอาจริงมันก็สามารถที่จะกลั่นกรองได้ คัดกรองก็เรียกว่าคัดกรองคนได้อ๋อคนเอาจริงแล้วก็อยู่สักพักเขาก็ถึงเป้าหมาย แต่คนว่าเอาจริงเขามากก็มาวิจารณ์จังสันจังที่ ก็ มันเป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคลเนาะเราไม่สามารถที่จะไปห้ามได้ เพราะฉะนั้นครับวันนี้พี่น้อง จงโชคดีมีเงินล้าน พ่อออกจากบ้านเงินล้านไหลเข้ากระเป๋าทุกคนทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>